ขาหมูนะคะ ได้ขาหมูไปต้มพะโล้นะคะ ต้มพะโล้หมู โลละ 82 บาททุกคน เดี๋ยวรอให้เพิ่นตัดขาหมูให้เพิ่นชั่งกิโลก่อนนะคะ พ่อใหญ่ย่างไปทางพุ้นแล้ว จะไปเอาข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวด้วยนะคะ ให้เพิ่นตัดให้เนาะจ้า อันนี้เอาไปย่าง เอาไปลาบหมูจักหน่อยบ่ หมูบดนี่ทุกคน หมูบดอย่างงามเลย โลละ 135 บาทนะคะทุกคน เอาไปลาบ <laughs> ขอบคุณนะคะ เอาจักหน่อยเนาะจ้ะ ไปลาบ บ่เอาหลายนะ ไปลาบสู่ลูกสาวกินเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะทุกคน ตักยากๆ มือถือโทรศัพท์ อ่ะ พอพี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะ หมู เอาหลาย เพิ่นกำลังสิไปตัดให้ รอเพิ่นตัดหมูให้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาหมูบดไปลาบ เพราะเดี๋ยวหาพ่อใหญ่ลาวไปพุ้นละ ลาวไปแล้วล่ะพ่อใหญ่ เห็นลาวแวบๆ นะเมื่อกี้นี่นะคะ เห็นลาวอยู่แวบๆ เมื่อกี้ เอาไปชั่ง ขอบคุณมากค่ะ ไปตุ๋นพะโล้อร่อยมากนะ <laughs> ทุกคน 137 บาท 137 บาท เอาไปตุ๋นนะคะทุกคนนะ ไปตุ๋นพะโล้ ลูกสาวมัก ตุ๋นแซ่บๆ นะคะ มาเอาหมูสับนะคะทุกคน หมูสับ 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 73 บาท โอเค เอาไปลาบ เอาไปลาบได้ลาบนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปหาพ่อใหญ่ก่อน เราเห็นลาวแวบๆ เมื่อกี้นี่ คนหลาย มื้อนี้ก็ได้ เราไปท่านะว่าพอแล้วล่ะพี่น้องพอแล้ว พอแล้วพอแล้วนะคะมื้อนี้หลายอย่างแล้ว วันนี้ก็สิไปเอาข้าวเหนียว โอ้เราไปพุ่นเราไปอยู่พุ่นพี่น้องกันในมุมน่ะ โอ้ darling darling
You see that one? Yummy.
darling น่ะหันพ่อใหญ่ darling เฮ้ย Rice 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 โอเค finish เราหาสาวเดือนพี่น้องเราไปซื้อข้าวละโอเค finish you see me นี่ not too much finish.
<laughs> Same, same. Ah, okay.
No, for me one more finish make I not I
Okay, huh?
okay I not buy too much.
Okay.
Finish นี่ darling fish I sample 100 little bit. <laughs>
Tuna.
I don't know.
Oh, sushi.
อร่อยเหรอ
I don't know.
People speak you can eat same same.
Not cooking. Only
Yeah, eat.
fresh.
I speak for people speak same same. Not forget นะ singing.
Hmm?
Singing now but go for in the room but
Oh,
forget.
for today.
Yeah. โอ๊ย <laughs> Make video <laughs> เออมันซื้ออหย่างไป เออน่ารักแท้ Darling pick you buy same same I buy 100 little bit make หมูพะโล้พะโล้พะโล้หมู same same I make for you eat before and นุ้ย <laughs> ภาษาอังกฤษก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ่ได้หลายกว่านี้บางเทื่อเว้ากลับหน้ากลับหลังก็มีใครแต่เราฟังรู้เรื่องแน่พี่น้องผู้อื่นฟังสาวเดือนบ่รู้เรื่องดอกเราเข้าใจสาวเดือนเว้าผิดเราก็เข้าใจอยู่พ่อใหญ่นี่เออ you too much เลยนะ you นะ too much เลย You buy too much.
โอ้นิดนิดหน่อย
อ๋อไก่ได้ไก่อบด้วยทุกคนไก่อบไงโอ้เพิ่นคือ buy คือซื้อหลายแท้พ่อใหญ่เพราะว่าข่อยได้เอ้าเพราะว่าข่อยได้หน่อยแล้วเจ้าก็ได้หลายกว่าข่อย <laughs> ได้หอยนางรมได้ปลาแซลมอนไปต้มส้มเอ้าซื้อบ่หลายดอกพี่น้องเอาซื้อไปแล้วตู้เย็นเสียได้โละอาหารเสียดายเนาะจ้ะเนาะพวกไก่พวกหยังพอยามอยากก็มาซื้อใหม่ตัวนะคะ อยากก็ไปซื้อใหม่ คิดตังก่อน รอคิดตังก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยกลับบ้านกัน ได้วุ้นเส้น ได้น้ำสุกี้ บ่ได้หมูสามชั้นไปเนาะจ้ะ ได้หมูบดไป ได้หมูบดไป ไปเฮ็ดสุกี้สู่สาวน้อยกิน สาวน้อยเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วเด้ สุกี้เพิ่นเฮ็ดเอง แล้วมีวุ้นเส้นกับหมูกับผักให้เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเป็นเนี่ย มีน้ำจิ้มพร้อม เพิ่นเฮ็ดกินเองเลยนะ สาวน้อย
อันนี้เหล็กเดียวแค่
สิเข้าห้องน้ำพี่น้อง ปวดท้อง เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ก่อน สาวเดือนสิย่างไปเข้าห้องน้ำให้พ่อใหญ่ลาวคิดเองโลดนะคะ ของบ่หลาย คิดค่าเดียว แป๊ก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  แล้วแล้ว Darling, I go bathroom นะ I go bathroom. ค่ะ สอง ไม่มีบัตรสมาชิกค่ะ
2,000 นะคะ
2,000 ค่ะ You look นะ I go เข้าห้องน้ำก่อน ปวดท้อง งานเข้าพี่น้องจ๋า งานเข้า งานเข้า โอ้ คนหลายแฮงเนาะ กำลังมากับแม่น วันหยุดนะคะทุกคน วันหยุดสุดสัปดาห์ เอา ล้างมือก่อน บายปลาเนาะจ้ะเนาะ